สวัสดีจ้า ยายเย็นตะเวนดวงด้วยจ้าวันนี้รีวิวอ่า ทาสีนะคะ มือที่สามมือที่สี่นะคะ กระเซ็ตไปบางส่วนแล้วนะคะ ส่วนที่เสร็จแล้วคือตรงนี้นะคะ ตรงหน้ามุกนี่นะคะ ตรงหน้ามุกตรงประตูนะคะ ประตูก็สีไม้มะค่านะคะ เพดานก็ไม้มะค่าไม้มะค่าคือกันจ้า สีนี้ก็ smoky green นะคะ สนใจก็สวยนะคะ สวยละมุนละไมมากนะคะ โรแมนติกนะคะ ตอนกลางคืนก็มันจะออกขาวนวลๆนะคะ ไม่ไม่สว่างจ้านะคะ แต่จะเป็นขาวนวลๆสวยจริงๆค่ะ ไม่คิดว่าแบบว่าไม่คิดว่าของเก่าแล้วจะได้กลับมาใหม่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ดีใจมากค่ะ <laughs> ดอกไม้นี่ก็จะปลูกใหม่นะคะนี่ไม่สวยแล้ว จะปลูกจะปลูก แต่ว่าก็แตกหน่อแล้วนะคะ บัวสวรรค์นะคะ นี่บัวสวรรค์สีชมพูนะคะ บัวสวรรค์ รีบปลูกมากนะคะ รีบปลูกมาก กำลังแตกหน่อนะคะกำลังแตกหน่อ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ซุ้มประตูหน้าบ้านก็เสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้แดดส่องนะคะ ภาพมุมกล้องก็ไม่ค่อยจะสวยนะคะ ประตูเราก็ใส่สีทองเข้าไปแล้วนะคะ รั้วนะคะ รั้วใส่สีทองเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังทำประตูอยู่นะคะ ช่างกำลังทำประตูอยู่นะคะ กลัวว่าจะทองเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นโบสถ์เป็นเมรุไปนะคะ <laughs> ก็พิจารณาอยู่นะคะ ต้อง คุมช่างตลอดนะคะ กลัวช่างเขาจะ ตามใจนะคะ ไม่ได้ หามเทียงกันเด้อสองคนนะ ตอนนี้ช่างกำลังใส่สีทองให้ด้วยนะคะ
ใส่สีทอง สวย โอ้ย
อย่าลืมเนี่ย บอกว่าให้ใส่แต่ดอกก็ไปใส่ก้านอีกแล้ว
ไม่ทาที่มัน ทาตอนตอนตอนเช้าแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวไปแก้ให้
แต่ก็อย่าเพิ่งแก้นะคะ ลองปิดดูก่อน บางทีเราอาจจะได้ใส่ทองทั้งทั้งหมดก็ได้ ถ้ามันไม่มากไป
มันไม่มากนักดีแล้วใส่สวยแล้ว
แต่ที่มองมันจะดูดีมากบานตรงกลางนี่ มันใช่ค่ะ มอง เราลองมานั่งมองมองนะ แล้วมันจะไม่มากเกินไป แต่ว่าก็เผื่อทำเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไม่ยาก ลบออกนะ กำลังจะเสร็จนะคะ ตอนนี้ช่างก็ ทา
ไลฟ์สดเลยเหรออาจารย์
ทาสีทอง ไม่ใช่เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ดู
อ๋อนึกว่าไลฟ์สดเลย
ไม่ ไม่ได้ไลฟ์สด
บันทึกเฉยๆ
บันทึกแล้ว